สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ พี จี เอส Pen Game Show นะครับ วันนี้จะมาเออแคสเกมใหม่ล่าสุดครับ ที่ใครๆเขาก็เคยเล่นกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพี่เอกพี่ออยนะครับคลิกขวาครับคลิกขวาจะเป็นงานหมุนมือครับคลิกขวาก็เลื่อนซ้ายขวาครับ แล้วก็เออกดซ้ายมันจะเออก้ม ก้มครับ เกมนี้ก็ใช้ง่ายๆครับเออ W เออครับ W S เอ้ย A U E แล้วก็ R แล้วก็ Space Bar นะครับจะเป็นนิ้วโป้งครับ ถ้าคุณหยิบเออจับสิ่งของนะครับนะครับ คุณหยิบเพียงเออสามนิ้วไม่ได้ครับ เกมนี้มันเล่นยากมากครับ เอออันดับแรกผมจะมาผ่าตัดเออคนแรกกันเลยครับ นี่คนแรกผมขอตั้งชื่อคนนี้ว่าบ๊อบบี้ ไปเลย โอเคครับ มาเลยครับบ๊อบบี้ เขาเป็นหมอมือดี อ่า เอ้ยเอ้ยปล่อย โอเค ผมจะหยิบจับเออหยิบค้อนนะครับ มาทุบกระดูก อ่ะนาฬิกาหลุด อืม เออ ทีนี้มันเล่นต้องเล่นหลายๆนิ้วมารวมกันครับ โอเคได้ค้อนมาแล้ว ปุ๊บ แตกที่ซี่โครง อ้าวปล่อยทำไมฮะ อืม กระดูกสิ เฮ้ย ทุบทุบอ่าทุบ ทุบครับ ทุบ อืม อืมทุบ อืมทุบอืม ไอสัตว์ไม่ใช่ไมค์ครับเว้ยไป ขาเกิน ครับอาวุธต่อไปครับสว่านครับ โอเคมา ไป สว่าน โอ้ กาเกินอ่ะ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 เฮ้ย อ่านี่แหละโหดสุด เออนี่นี่เลยหั่นหั่น เอ้ย หั่นสิสัตว์ หั่นอ๋ออ๋ออ๋อติดติด โอ้ยไม่ปล่อยเฮ้ยโอ้ติดติด โอ้ อุ้ยโหดสัตว์ โอเคครับ เอาต่อไปเราจะเลือกเป็นเออ เอาเป็นสว่านแล้วกัน โอเค มาครับ จะตัดกันอย่างช้าๆครับ ช้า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 ๆบ๊อบบี้ช้าช้า บ๊อบบี้ช้าๆ ต้องเล่นกันอย่างช้าๆครับ อืมอย่างนี้ครับหัวใจ กระดูกแม่งร้อยอีกไอ้สัส โอเคต่อไปผ่าตัดกระดูกซี่โครงหน้า ไปไปไป เฮ้ยอันตราย โอเคครับมาเออหยิบจับสิ่ง สิ่งปฏิกูลออกจากเออร่างกายของบ๊อบบี้กันครับ บ๊อบบี้บอกกูจะตายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เออฮะ เฮ้ยบ้าจุงเบย เอาแก้วมาทุบได้ป่าวเนี่ย เอามาทุบสิ อืม นิ้วกลาง โถ ยากเบาๆเออนี่ทุบ เออทุบเร็ว ถูสิถู ไอ้สัสเฮ้ย ไม่ได้เรื่องสักอย่าง เออเอาต่อไป เออนี่ไงเรื่อย อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย เสือกหยิบไม่ได้สัตว์เฮ้ย อาวุธอื่นนี่นี่อาวุธมีคม มีดผ่าตัด ตัดกระดูก อืม อ่ะตัดตัด ตัดกระดูกอ่าอ่าอ่า อ่า ตัด อ่าตัดอ่า อ่าตัด ไอ้สัตว์เล่นยากไอ้ขาดละ อืม โอเค อ่ะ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  อุ้ย โอเคครับ ผ่าตัดครับ ผมขอเอาเออปอดออกกันครับ เจ็บ หยิบหยิบ มีหัวใจแม่ง เก็บมา ไม่ออกอีกไอ้เสือ วันนี้ใช้อาวุธลับของเราครับ หยิบมา เอาหมอหมอหมอ เออ มาแล้วอาวุธลับของผมครับ อ่ะ เออ ตายซะบ๊อบ ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหแกตายแล้วอืมอืมนี่นี่นี่ โอ้ โหเลือดเลือดไหลไม่ ตายแล้วบ๊อบอย่า บ๊อบที่รักของหมอไม่ ออกมา ไม่ ไม่สามสองเออ บ๊อบบี้ของเราเออจะขึ้นสวรรค์ไปแล้วครับ สจิกเออ ผมขอจบการ ขอ เออ สวัสดีเพียงเท่านี้ครับ หลายหน้าจริง เออผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ